สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ วนกลับมาอยู่ที่อดิศักดิ์การโยธาครับ แม่ รถสวยจริงๆครับสำหรับทีมงานนี้ Isuzu fxz ครับ 360 นะ มี 360 นะครับ มี Victor 344 นะฮะ แล้วก็มี fxz 320 ครับ ส่วนรถขุดนั้นก็เป็น พี่โคนะ 8 ท็อปนะฮะ ลุยงานลอกนากันต่อครับ บรรยากาศตอนเที่ยงๆนะฮะ <laughs> ทีมงานอื่นพักกันนะครับ ส่วนทีมงานนี้ลุยกันต่อครับ งานแกเยอะนะฮะ เจ้านี้ก็หลายคิวอยู่เหมือนกันนะครับ วิ่งกันสบายแล้วครับ มาอีกคันแล้วฮะ320 ครับ ผมชอบทีมงานนี้นะครับ คือขับรถได้นิ่มมากนะฮะ เดี๋ยวไปชมบั้นท้ายของพี่โคกันดีกว่า เนี่ยครับหน้างานนะครับ โอ้ย ลมแรงแท้ Komatsu ครับ PC 200 รุ่น8ฮะ8ท็อปนะฮะ สังเกตที่กล้องมองหลังนะครับ โอ้ยทำไงจะได้มุมเต็มๆเนี่ย ขยับอีกนิดอ่ะ ย้อนแสงอีกอ่ะ <laughs> 7,000 กว่าชั่วโมงนะครับย่าง 8,000 แล้วล่ะครับ สำหรับรถขุดคันนี้นะฮะ ทีมงานนี้มาไกลนะครับมาจากชุมพรเลยครับ ลุยงานกันทั่วประเทศเลยครับ คุยกับคนขับนะฮะเมื่อสักครู่นี้แกบอกว่า งานที่แล้วอยู่ที่พิจิตรนะครับ ลอกบึงอยู่ที่พิจิตรนะ มารอบนี้มาที่กาฬสินธุ์นะฮะ ถ้าเสร็จงานนี้ปลายทางก็อยู่ที่บึงกาฬแล้วครับทีนี้ นี่พี่นีโอมาแล้วครับ <laughs> 344 ครับ victor neo ฮะ วิ่งกันไม่ไกลเท่าไหร่นะครับไปกลับน่าจะ1 กิโลได้นะ แต่ว่าการจราจรข้างนอกนี่ค่อนข้าง รถค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มันจะช้านะฮะตรงที่ไปขึ้นถนนนี่แหละ เอาตามมาดูพี่โคครับ นี่ มุมนี้น่าจะได้นะ <laughs> ถ่ายให้ชมกันเรื่อยๆนะครับกับบรรยากาศการทำงานของแต่ละทีมงานนะครับ วันนี้อยู่กับอดิศักดิ์การโยธานะฮะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อ ยังไม่มีโอกาสนะครับยังไม่มีโอกาสนะ ถ้าเจอ8ท็อปเจอซานี่ลุยอ่างนี่ น่าจะสนุกนะฮะ <laughs> เอาติดตามกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับ ฝากช่องไว้ด้วยแล้วกันเด้อกดติดตามให้หน่อยนะครับ โอ้ ตักแต่ละทีนี่เต็มอุ้มเลยครับทุกคน8ท็อป6สูบคอมมันเร็วนะครับ138แรงม้า ฝั่งโน้นก็เป็นพี่หลงนะฮะทีมงานโชคสมหมายครับ เห็นจอดแล้วพี่โครุ่น8เหมือนกันครับ น่าจะพักเที่ยงกันแล้ว <laughs> แต่ทีมงานนี้ไม่พักนะครับ ลุยงานกันต่อนะฮะ โอ้เสียงเครื่องมันกระหึ่มได้ใจจริงๆครับทุกคน เอา standby รอกันก่อนครับรถวิ่งกันอยู่3คันนะฮะ นี่คือ Komatsu ครับ PC 200 รุ่น 8 M0 นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะฮะ ขอบคุณอดิศักดิ์การโยธาแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ